สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daily Tarot นะคะ วันนี้ค่ะเราก็จะมาทำ Pick a Card กันเช่นเคยนะคะ หัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ ก็คือที่เราขึ้นไปบนหน้าคลิปแล้วนั่นก็คือ ใครกันนะที่จะเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะ เอาละลองมาดูกันดีกว่าว่า ใครกันที่จะเข้ามาจีบคุณจะเป็นคนที่คุณคุ้นหน้าคุ้นตาหรือว่าจะเป็นบุคคลลึกลับคนไหนนะคะ ที่เขามาแอบมาเล็งแอบมาส่องคุณไว้ จะเป็นคนที่คุณคิดไว้ในใจหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กติกาในการเล่นค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เรามีไพ่ที่ ทำการ ล้างไพ่แล้วก็สับไพ่ออกมาเลือกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ หลับตาแล้วก็นึกถึงหัวข้อที่เราจะเล่น Pick a Card กันในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือใครกันที่จะเข้ามาจีบเรานะคะ แล้วก็ลองเลือกไพ่ที่เรามองแล้วรู้สึกว่าถูกใจถูกโฉลกมากที่สุดนะคะ แล้วก็เลือกไพ่กองนั้นได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปดูคำทำนายกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันค่ะว่าใครกันที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่โอเค ไพ่ใบแรกเป็น The Chariot นะคะ Death ค่ะ Queen of Cups Two of Swords แล้วก็ Eight of Coins นะคะ Eight of Pentacles โอเคค่ะ คนที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ มีไพ่ธาตุน้ำออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นชาวที่เกิดใน ท่านที่เกิดในราศีกรกฎก็ได้ หรือว่าพิจิกก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่เป็น Queen of Cups ออกมาด้วยค่ะ มีแนวโน้มที่คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำได้นะคะ ก็คือ กรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะคะ คนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงสายอาชีพเกี่ยวกับการแพทย์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น สายวิชาชีพอื่นๆนะคะ อย่างเช่นเป็น ทนายความ เป็นนักบิน เป็น นักบัญชีแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นนักกฎหมายก็ยังได้นะคะ ซึ่งบุคคลคนนี้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ถ้าถามในเรื่องของการทำงานเนี่ย เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็มั่นใจในเรื่องของฝีมือในการทำงานมาก เรียกได้ว่าถ้าชวนเขาพูดคุยในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาจะรู้สึกว่าเออเขาภูมิใจในงานของเขา แล้วเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานได้ดีนะคะ ซึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เวลาที่เขาพูดคุยกับคุณเนี่ย ในแง่ของความสัมพันธ์น่ะนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อ่อนโยนตามสไตล์ธาตุน้ำนะ เหมือนเหมือนมีความแบบ มีทั้งความ เข้มแข็ง เอ่อในแง่ของความเป็นผู้นำในอีกแง่หนึ่ง คุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อ่อนโยนในขณะเดียวกันนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็คือเหมือนเป็นผู้ชายที่แบบเวลาทำงานแล้วดูแบบเท่มากๆเลยแต่เวลาที่ ชวนเราไปกินข้าวหรือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่เขาแบบนอกเหนือจากงานนะคะเขาก็จะเหมือนเป็นคนที่แบบสุภาพอ่อนโยนน่ารักแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็น working woman ได้เลยนะคะส่วนเวลาที่แบบเขาอยู่กับเราอาจจะดูแบบเป็นสาวขี้อ้อนเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาหรือว่าแบบเป็นคนเป็นผู้หญิงที่ใจดีมากๆแบบนี้ก็ได้นะคะตามสไตล์ราศีอ่าตามสไตล์ธาตุน้ำเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอเขาแล้วนะคะไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างชัดเลยเป็นไพ่ใบแรกด้วยนะคะมีแนวโน้มว่าอาจจะได้พบเจอกันแล้วตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ แน่ใจแหละว่าคนคนนี้น่าจะเข้ามาจีบหรือว่ามีใจให้นะคะแต่ยังมีความลังเลสงสัยเขาอาจจะมีบุคลิกอะไรบางอย่างที่ ตัวคุณอาจจะไม่ได้ ชอบขนาดนั้นนะคะถามว่ารู้ไหมว่าเขามีใจให้ดู เขาแสดงออกค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะแล้วก็ตัวคุณต่างหากที่ค่อนข้างจะลังเลว่า เขา อาจจะไม่ใช่สไตล์ที่คุณ ชอบมากที่สุดอะค่ะเพราะว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมัน ดู นุ่มนิ่มเกินไปไหมคุณอาจจะชอบผู้ชายสไตล์ที่แบบว่า ดู ร้อนแรงกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาถ้าถ้ามาในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างแบบว่า ทางผู้ชายผู้หญิงอะนะคะมีลักษณะที่ อ่า อ่อนโยนแล้วก็อาจจะไม่ใช่คนเด็ดขาดในความสัมพันธ์นะคะจะมีความแตกต่างกับในในช่วงเวลาที่เขาแบบทำงานหรืออยู่ในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะ อืมซึ่งเหตุผลเนี้ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบลังเลว่าจะเขาจะมีเสน่ห์อื่นๆที่ทำให้คุณรู้สึกสนใจได้มากกว่านี้หรือเปล่าซึ่งตัวคุณก็ยังไม่ได้ไม่ได้ตัดเขาออกจาก สารระบบหรือว่าตัดออกจากความสนใจนะเพราะว่า ยังสนใจยังให้ความสนใจเขาอยู่แล้วก็ยังรอดูท่าทีอยู่ค่ะว่าเขาจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์เนี้ยมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะพยายามที่จะแบบ ทำอะไรให้ฉันเซอร์ไพรส์ได้อีกหรือเปล่าซึ่งความคาดหวังของคุณนะคะถ้าคุณคิดว่าเขาอาจจะทำอะไรเพิ่มให้ไหมหรือเอ๊ะจะมีอะไรที่แบบ แบบเบิ้ลมากกว่านี้หรือเปล่าอะค่ะสามารถคาดหวังได้เพราะว่าเขาคนนี้ก็ยินดีที่จะทำให้คุณเขาหรือเธอคนนี้ยินดีที่จะทำให้คุณต่อไปอะนะคะอืม สำหรับกองที่หนึ่งนะคะประมาณนี้ ค่ะ กองที่สองค่ะสำหรับใครที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ หัวข้อในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครกันนะที่จะเข้ามาจีบคุณ ใครกันที่จะเข้ามาจีบคุณค่ะ ขออนุญาตเปิดไพ่ King of Cups The Wheel of Fortune นะคะ Five of Pentacles ค่ะ Four of Swords เอา Seven of Swords โอเค อ่า ใครที่เข้ามาจีบคุณอันดับแรก อ่า คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ น่าจะเป็นสาย มู อารมณ์ว่า อ่า วัดแขกพระแม่ลักษมีใดๆก็คือไปเยี่ยมเยียนอย่างเป็นประจำ พระตรีมูรติที่ว่าขอความรักดีๆก็ไปเยี่ยมเยียนไม่ได้ขาดหาย ซึ่ง อ่า ท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณมีแนวโน้มว่าจะได้พบเจอคนที่ถูกใจ ถูกใจเรา ถูกใจเรานะคะ เอ่อ ซึ่งเขาเนี่ย มีท่าทีที่คุณรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าเขามาจีบหรือไม่อย่างไร แต่คุณอาจจะ โอเค อาจจะนึกถึงคนคนนี้อยู่นะคะ ซึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ดูเป็นคนอบอุ่น ดูใจดี ดูมีเสน่ห์แบบที่คุณรู้สึกว่า โอ๊ย ชอบจังเลยผู้ชายแบบว่าผู้ชายหรือผู้หญิงสไตล์นี้ที่มีความแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ดู ดูเป็น แม่ของลูก ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็รู้สึกว่า เออ เขาคนนี้ดูเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่น ดูอยู่ด้วยแล้วปลอดภัยมั่นคงนะคะ แต่ตัว เขาเนี่ยอาจจะแสดงออกในลักษณะที่ว่า ต่อหน้า คนอื่นๆ เวลาที่เขาแสดงความรู้สึกกับเราอะค่ะ มันดูแบบ เงียบเฉยนิ่ง ไม่เหมือนเวลาที่เขา แชทกับเราคุยไลน์กับเราหรือว่าเวลาที่พูดคุยกันส่วนตัวค่ะ เขาอะกลับดูเป็นคนอีกคนหนึ่งเออทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะตกลงไอ้คนคนนี้มันยังไงกันแน่นะคะถามว่าเขาเข้ามาจีบไหมเนี่ย เขาเข้ามาคือเขามีความรู้สึกดีๆให้แต่ว่าเขาเนี่ยยังไม่กล้าที่จะออกหน้าหรือว่าเดินหน้าจีบคุณขนาดนั้นเพราะว่าตัวเขายังมีความคิดบางอย่างในหัวที่เขามีความรู้สึกว่า ถ้าในสาธารณะ เขาเรียกว่าอะไร ในสาธารณะเออหรือว่าในในแบบ ต่อหน้าคนอื่นนะคะเขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้คือยังไม่ได้ดีพอขนาดนั้นหรือว่ายังไม่ได้คู่ควรขนาดนั้นหรือว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้รู้สึกพร้อมที่จะ เปิด แบบเปิดความสัมพันธ์หรือเข้าไปแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนขนาดนั้นว่ารู้สึกดีนะรู้สึกอยากทำความรู้จักเอออะไรประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง อืมซึ่งบุคคลคนนี้คือถามว่าเขา ตัวเขาเองเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถจะ เข้าใจความรู้สึกของเขาได้ทั้งหมดนะคะ เขามีอะไรหลายๆอย่างที่ภายนอกเราเห็นแล้วรู้สึกว่าดูเป็นคนที่น่าจะปลอดภัย น่าจะปลอดภัยกับกับความสัมพันธ์กับความรู้สึก แต่จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยเขาทำให้เรารู้สึกว่าแบบ จริงๆดูไม่ปลอดภัยเลยอะดูเป็นคนที่มา กับเรื่องอื่นๆเนี่ยเขาให้คำตอบได้ชัดเจน แต่กับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขากับให้คำตอบหรือแสดงท่าทีที่ไม่ชัดเจนอยู่ ตลอดเวลาเออทำทำให้เรารู้สึกสับสนนะนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองอืมอันนี้แหละจะเป็นคนที่ เข้ามาจีบคุณหรือว่าคุณอาจจะกำลังพยายามอยากจะให้เขาเข้ามาจีบสักทีอยู่นะคะ ไพ่กองที่สามค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคนที่เลือกกองที่สามใครที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ ขอเปิดไพ่เลยค่ะ สามเหรียญค่ะ สี่ไม้ Queen of Queen of Wands นะคะ Justice แล้วก็ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ โอเค คนที่เข้ามาจีบคุณอ่ะ บุคคลคนนี้นะคะจะเป็นชาว ราศีตุลได้หรือ อ่าเป็นราศีใดก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไพ่มันขึ้นเป็นตัวไพ่ Justice ที่เป็นไพ่ประจำของราศีตุลด้วยนะคะ บุคคลคนนี้นะคะอาจจะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้คุณทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ชอบหรือเปล่า จีบหรือเปล่า แต่ว่าคนคนนี้มันจะมีคุณอาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะว่าเขาจะเป็นคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือโอเคอาจจะอาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วอะค่ะ ซึ่ง คนคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะ ติดต่อหรือว่ามีมีความสัมพันธ์กับคุณในลักษณะที่อาจจะเป็น คนทำงานร่วมกัน หรือว่าคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นในลักษณะของ เจ้านายลูกน้องแบบนี้ก็ได้ค่ะ คนที่กำลังมีแนวโน้มว่า น่าจะเข้ามาจีบคุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเนี่ยอาจจะ ต้องพิจารณาดูดีๆเลยล่ะค่ะว่าว่าคนคนนี้สามารถที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้จริงมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าต้องดูให้ดีก่อนว่าตัวเขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเออแล้วก็อาจจะให้ความสนใจกับคุณด้วยผลประโยชน์บางอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นกองนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของคนที่กำลังจะเข้ามาจีบด้วยนิดนึงต้องสกรีนดีๆเลยว่าเอ๊ะมีแฟนหรือยัง มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า หรือถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะ เขาก็จะเข้ามามองหาความสัมพันธ์ที่ ชัดเจนเออค่อนข้างมีความชัดเจนเลยว่า ถ้าคบกันคุยกันมันมันจะไม่ใช่แค่ว่าการเริ่มต้นจีบนะเขามองไปถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ที่แบบไปถึงขั้นแต่งงานแบบนั้นเลย อืมแต่ว่ามันก็มีไพ่ที่เป็นแบบไพ่สามเหรียญอะไรพวกนี้ด้วยก็เลยมองมองในเรื่องของโอเคถ้าไม่ได้มีครอบครัวแต่ว่าสนใจเราจริงๆมีความแบบรู้สึกอยากที่จะเข้ามาจีบอยากจะเข้ามามอบความรักให้จริงๆอะค่ะก็อาจจะเป็นในเรื่องของอ่าเป็นการแบบ มองมองว่าเป็น partner ธุรกิจที่สามารถสมมติว่าเป็นคนช่วยกันทำมาหากินได้อะเออเขามองในลักษณะนั้นว่าเออเราเราหรือเขาดูเป็นคนที่แบบเฮ้ยถ้ามา สมัครสมานสามัคคีกันร่วมหอลงโลงกันแล้วเนี่ยน่าจะช่วยเหลือทางด้านธุรกิจกันไปได้อย่างดีเออประมาณนั้นนะถ้าเป็นในแนวทางที่ว่าเขาไม่ได้มีครอบครัวหรือว่าแบบไม่ได้มีแฟนมาก่อนนะคะสำหรับกองสามอาจจะต้องพิจารณาดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะเข้ามาจีบ โอเคค่ะแล้วก็ครบถ้วนหมดแล้วนะคะทั้งสามกองค่ะสำหรับหัวข้อ Pick A Card ในวันนี้นะคะใครกันที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปแล้วนะคะมีคอมเมนต์ว่าตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะหรือว่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็ขอให้คอมเมนต์แล้วก็ แจ้งกันเข้ามาได้นะคะหรือว่าอยากให้ทำในหัวข้อไหนเป็นพิเศษค่ะก็แจ้งเข้ามาได้เหมือนกันค่ะคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวค่ะมี contact Line ติดต่อไว้อยู่ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะช่อง Daily Tarot ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะยังไงเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปแล้วขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ